โอเคครับ มาต่อกันเลยครับ คราวนี้มาที่ episode ที่สิบนะครับ มา ลุยกันเลยครับ เราลงเป็นเลไลน์นะครับ ตอนแรก นี่ครับ น่าจะเป็น นี่ครับ บอสใหญ่เลยครับ เจ้า Gloggle มา ลองดูว่าสู้ได้ไหม โอ้โห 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 สู้ไม่ได้เลยฮะ โดนมันเต็มๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไป challenge ที่สองก่อนครับ เราต้องเอาพรรคพวกมาสู้นะฮะ เราไม่ไหว นี่ครับ เมื่อกี้ ในไลน์โดน จัดการไปนะครับ มา สามต่อสาม มา โอ้โห เอ็ก ตัส เอ็กเตัส เอ็กตัส เรียบร้อย มา challenge ที่ มา ทั้งสามคนเลยฮะ challenge ที่สามนี้นะฮะ จะไปแบบรวดเร็วนะครับ เอาให้จบไปเลยนะครับ สองตัวใช่ไหม ชัวร์ มา โดนลุมเป็นไงล่ะ โดนลุมเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับ มา challenge ที่สี่ครับ พลังมันเยอะมากเลยครับ แต่เราต้องอัพพลังเราขึ้นมาบ้าง นี่ครับพลัง โอ้ย เก่งดังเก่งดังเก่งดัง เรียบร้อยครับ มาใน challenge ที่ห้าครับ เป็นระดับสีทองแล้วนะฮะ นี่ครับ เจ้า Gloggle ตอนนี้เราสามลุมหนึ่งครับ อัดมัน โอ้โห พลังมัน หลบไปก่อน นี่ครับ เรียบร้อยครับ สามลุมหนึ่ง จัดไป มาที่ challenge ที่ ห้าขีดหนึ่งครับ เราออริโซครับ เลือกใครก็ได้นะครับ แต่รอบนี้ผมขอริโซก็แล้วกัน นี่ครับ มา มาจบให้ไว จบให้ไว พลังมันสุดยอดเลยกัน มา โอ้โห ไม่โดนนี่ มา มา เราเป็นโคตรซุปเปอร์แล้วตอนนี้ ไม่พลัง พลัง โอ้โห มา ยิงไม่โดนอีก หลบได้ หลบได้ ยิงพลังไม่โดน มา มา โอ้โห ชาร์จพลัง มา โอ้ย เราจะตายเอา นี่แน่ นี่ครับ เรียบร้อย level up มา คราวนี้มาที่ กลับมาที่ challenge ที่หนึ่งครับ ของเลไลครับ มาดูว่าเลไลจะแก้แค้นได้ไหมนะครับ ถ้าแก้แค้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาลิโซมาจัดการนะครับ รอบนี้ มา กันเลย โอ้โหโดนมัน โอ้มันกันดีมากมันกันดีกัน นี่แหละปัญหาของเราชัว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  ชัวชัวอือ อือ ไม่โดนมันอีกโอ้โหไม่เอาอย่างนี้ มาครับ คือตอนนี้ เวลไม่ถึงนะครับสู้ไม่ไหวนะ ก็เป็นลิโซครับที่ตอนนี้เวลเยอะสุดแล้วครับ มา หลังจากที่กำลาบมันได้แล้วครับมารอบนี้ ขอเคลียร์ให้จบ ทุก challenge นะครับ มา มา เอามาหน่อย โอ้ย มามามา แลกกันหน่อยชัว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  มา มา มาเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็จะชนะได้นะครับ ต้องไปอัพเวลให้กับเลไลนะเลไลเวลน้อยนะครับ ก็จบไปครับใน episode ที่สิบนะครับ แล้วก็มาถึง The End นะครับนี่ครับก็คือ สุดท้ายแล้วนะครับเราก็เอาชนะ เจ้า Gloggle นะครับ แล้วก็พอชนะเสร็จนะครับมันก็จะ training ที่อย่างที่บอกครับ training ก็คือ มีทั้งหมดนะครับ สาม challenge นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็จะแต่ละ challenge นะครับก็จะแยกออกไปเป็น หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสองนะครับสองขีดหนึ่ง สองขีดสองแล้วก็สามขีดหนึ่ง สามขีดสองนะครับ นี่นะครับก็จบไปนะครับใน arc ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ arc ที่หนึ่งครับ Crisis Beginning นะครับ arc ที่หนึ่ง complete ไปแล้วนะครับคราวนี้เหลือที่ arc ที่สองครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ The Lost Sentinel นะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในครั้งต่อไปนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะ ต่อสู้มันไหวไหมนะครับใน episode ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี training ด้วยนะครับนี่นะ training นะ training ก็ นะครับ ถูกแบ่งออกมาเหมือนเดิมครับก็คือตอนนี้อยู่ที่ challenge ที่หนึ่งแล้วก็หนึ่งขีดหนึ่งแล้วก็หนึ่งขีดสองนั่นเองนะครับ โอเคแล้วเรามาดู character ของเรานะครับ อย่างที่บอกครับเลไลของผมตอนนี้นะอัพเวลมาที่สี่สิบสี่ครับไม่สามารถเอาชนะเจ้า Gloggle ได้นะครับ เลเวล สี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ลิโซครับ นะครับเวลขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็ลิซนาครับ สี่สิบสาม เดี๋ยวผมจะอัพเวลให้ นะครับทุกคนนะครับ เท่าๆกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณ ก็คือไล่ๆกันนะครับ อย่างเอไลนี่ก็จะประมาณ สัก สี่สิบ นะครับ สี่สิบเจ็ด ส่วนลิซนาก็จะ สี่สิบเจ็ด ส่วนลิโซนี่ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปให้เล่นไปตาม episode ไปนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ